Yo what's up กสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Blackfrisk คนเดิมนะเพิ่มเติมคือวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox นั่นเองวู้ ใครทำไม่รู้นะเฮ้ยดูนั่นสิเขาทำอะไรกันนะไอ้หนุ่มทั้งหลาย อุ้ยขอโทษที หัวมันรั่นเลยมันทับคำสั่งไฟล์อะไรฮะไฟล์อะไรอยากบินได้เหรอ อย่าให้บิน ว้าว เราไม่ได้ทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะผมไม่เคยทำอะไรผิดเลยนะฮะตัวอะไรอ่ะอีอ้าว
Nope.
ทำไมมันจับไม่ได้ว่าไงว่าไงว่าไงว่า
What the Nope.
VR เบคอนมีอะไรนะช่วยด้วย ช่วยอะไรช่วยอะไรอ่ะช่วยละ <laughs> ช่วยอะไรฮะไม่ช่วยอะไรหวัดดีช่วย obby ไม่เอาได้ไหมมันขี้เกียจเข้าใจป่ะเนี่ย obby เนี่ยดูมันมีตั้งยาวไกลเนี่ยมันขี้เกียจรู้ป่ะ นายต้องเข้าใจเราเข้าใจป่ะเมื่อกี้เรามองอะไรก็ไม่รู้ ว่าไง ชอบโดดเหรอนี่มาอยู่ตรงนี้ไป หน้ามันจะหลับโอ้ช่วยฉันจัดการ ชนะ obby สักทีโอ้ my god อะไรมันขนาดนั้นเนี่ยฮะ ช่วยด้วยช่วยด้วยมิวา VR ช่วยด้วยโอ้ช่วยด้วยช่วยอะไรนักหนาเนี่ยฮะช่วยอะไรฮะฉัน obby เบื่อแล้วเนี่ยไม่เอา obby ได้ไหมฮะใช่ไหมใช่ไหมคุณผู้หญิงเราไม่เอา obby ใช่ไหมผู้หญิงเข้าใจปะเราไม่เอา obby obby มาทำไม คือ obby เนี่ยมันมี1 2 3แต่แน่นอนว่าผมเคยเล่นหมดแล้วแล้วผมก็เล่นจนประมาณ10รอบนะ Hello หวัดดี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 ฉัน อยากจะบินได้ <laughs> เอาหายไปเลยเอาแล้วนั่นบินไปไหน โอ้ยมันจะขาดใจตายเลยขำทีเนี่ย เอาว่าไง อุ้ยโอ้โหตกใจหมดหาที่ไหนคุณพระ ผมตกใจหมดเลยนะครับเนี่ย ไม่อยากเชื่อว่าแถวนี้มีหมาหลุด หมาซีบะซะด้วย เฮ้ย เฮ้ย อ่ะเอาโทษที เอาโทษที ขึ้นไปเอ้าไม่ขึ้นล่ะ อ่ะขึ้นไป ไป เอา ไปทำร้ายเขาทำไมล่ะนั่นอันนี้ใครอ่ะ ใครอ่ะเอาใครอ่ะเย้ย We are me Piris We are me Piris อะไรคือ We are me Piris เวอร์ชัน 2.6.2 เออใช่นะฮะวันนี้อยู่กับคลิป VRHand 2.6.2 นะซึ่งถามว่ามีอัปเดตอะไรไหม ไม่มีอะไรเลยก็ไม่มีอะไรจริงๆนะฮะมันก็ไม่มีหอยหลอดอะไรเลยนะฮะ มันไม่มีอะไรนะคุณผู้ชมฮะผมไม่แปลกใจแล้วทำไมคนถึงเล่นน้อยลงนะแต่ก็ช่างมันเถอะผมก็จะมาอัดอยู่ดีนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยจ้ะ How to be big เป็นตัวใหญ่ยังไงนี่คือผมบอกไปประมาณ90รอบแล้วนะฮะว่ามันต้องซื้อ VR นะมันต้องซื้อ VR มันต้องซื้อ VR เข้าใจไหมคุณผู้หญิง Hello ขอจับหน่อยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไปไหนไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มจับหน่อยเออนั่นแหละเด็กดีเด็กดีอ้า เอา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  คนเรานี่มันเอ้ย ไป เออทำไมมันเรื่องมากเลยเดี๋ยวก็เคลี้ยงละ You need headset VR นายต้องมีแว่น VR ก่อนใช่ไอ้หนุ่มนายพูดถูกมากเราให้5ดาวนี่ นายพูดถูกมากไอ้หนุ่มเราให้5ดาวนี่ very good อย่างที่ไอ้หนุ่มหมอนี่พูดเลยนะเข้าใจไหมเอาแล้วเป็นหาอะไรนี่นะฮะเป็นหาอะไร นายเป็นอะไร นายต้องการหมุนหรือเปล่า บร บร ไม่นะ ไม่ วิธีการแกล้งคน แต่เราก็ไม่ได้ทำร้ายเขานะเราแค่แกล้งเขาเฉยๆ เออนั่นแหละเออ เฮ้ย เฮ้ย please super poop ขอจิ้มแบบซูเปอร์เดี๋ยวผมจะจิ้มเขาแบบซูเปอร์ตามที่เขาว่านะคุณผู้ชม คุณผู้ชมจับตาจับตูดดูให้ดีๆนะจริงๆจับตาเดี๋ยวไม่ต้องจับตูดก็ได้นะฮะ มาตรงนี้ เขาอยากได้ในสิ่งที่เขาต้องการผมก็จะให้เดี๋ยวนี้แหละ อ่ะ ผิดมือเอาใหม่เฟล เดี๋ยวผมจะให้สิ่งที่เขาต้องการเดี๋ยวนี้แหละ สมใจอยากนายหรือยัง น่าจะสมใจอยากเขาแล้วนะอะไรนี่ มาขึ้นขึ้น ขึ้น ขึ้นไปขึ้นไป ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรฉันอยากไปปากัว ฉันอยากไปปากัว ฉันอยากไป เนี่ยติดสักทีเอาเฮ้ยแล้วใครบอกให้ไปก่อนล่ะบอกกำลังจะหยิบไปให้แต่ก็ช่างเขาเถอะเขาไปของเขาเองคือเมื่อกี้ผมแค่หยิบเฉยๆแล้วผมก็ยืดขึ้นไปทำไมฉันขอหน่อยได้ไหม ขออะไรเหรอ ไม่ได้ทำไม่ได้ทำนะเข้าใจไหม มี มีมีอีกแล้วมี มี มีอีกแล้วมี VR have mege มี E มี R VR ก็ใช่อะสิ ใช่แล้ว เอ้า คือผมไม่เข้าใจนะ คนมันเป็นอะไรผมจิ้มทีเดียวนี่พุ่งเลยนะ เป็นอะไรเนี่ย เมื่อกี้อ้าวก็เหลือคนอยู่25คนหมี หมี โอเคหมี หมีเอา หมีอ่ะเอ้าใครเนี่ย โอเค หมี หมีมี เอ้า มานี่สิฮึอ่ะ แล้วหายไปเลย คืออะไรวะเนี่ย นี่ อ่ะ Help me Obby please never อะไรเนี่ย ช่วยพวกเราด้วย VR ช่วยไอ้อย่าง ช่วยอะไรนายช่วยอะไรฮะ คือแบบต้องการอะไร คือผมไม่มั่นใจนะคุณผู้ชมผมสงสัยคนคนนี้มันสักพักแล้วนะ คือเขาเป็น VR จริงหรือ VR ปลอมนะ เพราะว่าเนี่ยคุณดูการขยับมือของเขาฮะ มันแปลกมาก ปกติเวลาเราขยับเราจะขยับแบบตามแขนเราไง แต่เนี่ยเขาขยับแบบแปลกๆเว้ยคุณผู้ชม ผมก็เลยงงคุณดูดิ แขนคนบ้านไหนมันจะยืดได้ขนาดนั้นคุณผู้ชม คุณผู้ชมดู เบคอน ณัฐธนพงษ์ ณัฐธนพงษ์ คนไทยปะเนี่ย คนไทย ฮะ คนไทยปะ ฮะ คนไทยปะ คนไทยปะ เนี่ยหวัดดีแล้วเนี่ยหวัดดี คนไทยปะ ไม่สนใจกูเลย โอเคนะ เราก็ปล่อยออกไป เขาไม่สนใจเรานะ เซ็งเลย มีบางไว้นะ บางไว้ ถามว่ามีอะไรใหม่ไหม ไม่มีอะไรเลยนะ อู้ เฮ้ย มันค่อนข้างจะน่าเบื่อนะ เราจะหาอะไรทำดีล่ะ เราจะหาอะไรทำดี ทำไมนิ่งกันเนี้ย ทำไมนิ่งกันจัง อะไรกันเนี่ย แค่วางมือไว้ก็มาขึ้นแล้วเหรอ ออบบี้ เราเบื่อ obby เราเข้าใจไหมเราไม่อยากเล่น obby อีกแล้วเราโคตรจะเบื่อเนี่ยก็ถ้าอยากให้เขาเล่นก็เชิญเชิญนะครับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายทั้งหลายเชิญไปโอ้ บ่เฮ้ย เฮ้ยอะไรอีก อะไรอีกหื คุณผู้หญิงคุณผู้ชายทั้งหลายหื คุณต้องการอะไรเหรอ หื ต้องการอะไร ฮะ ฮะต้องการอะไร มี เย ไฮหวัดดี น่ามายีค้างเงี้ยฮัลโหล ไฮ ไฮอี ไฮอีอีคืออะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย you so cute ขอบใจก็มีคนชมอย่างเงี้ยตลอดแหละนะ วุดไวฮิตเอา วู้ วู้ ว้าว เฮ้ยไอ้หนุ่มเอ้ยหนุ่มอยากมีอีกรอบปะเฮ้ยจะ โอ้โหไปแล้วนะฮะจังหวะนี้แล้วเขาจะไปโผล่ที่ไหน เขาหายไปแล้วนะฮะโอเคผมมองไม่เห็นเขาแล้วปล่อยเขาไปแล้วกันนะ <laughs> คือเห็นเขาพูดอะไรไม่รู้นะผมก็เลยสวัสดเขาปลิวไปดาวอังคารเลยนะจ๊ะโอ้โห VR ไม่ดีอีกแล้ว อะไรต้องการอะไรหื ต้องการเอ้าอ๋อมุดดีนี่นี่ช่วยเลย แน่เอ้า มีโอเคมีใช่ไหม มีใช่ไหม วู้ ฉันรู้นะว่าเธอน่ะอยากไปต่างโลกคุณผู้หญิงไม่ใช่นายคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงไปแล้วไปแบบแหลกๆวุด วู้ หายไปเลยนะโอเคเขาก็น่าจะไปสู่สุคติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะหวัดดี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 โยโยโย โอเคได้อยากได้แบบนี้ใช่ไหม อ้าว ไอ้หนุ่มเสื้อแดงของเรา ว้าว ว้าวแบบแหลกๆเดี๋ยวผมจะเลงรอเขานะถ้าเขาตกลงมาเมื่อไหร่ แล้วเขาจะตกมาเมื่อไหร่ เนี่ยเขาอยู่ไกลนู่นเลยนะ เอา คือ <laughs> คือเขารอจนหายไปเลยอ่ะ ชอบ VR นะ หวัดดี blackfriskth ดีที่ได้เจอหวัดดีหวัดดีแหม่ทักทายกันดีจังเลยปกติเปิดมาจะด่าพ่อเอ้ย you so cute ขอบใจมากซูเปอร์ปูโอเค นายต้องการแบบนี้ใช่ปะ นายต้องการแบบซูเปอร์ใช่ไหม คุณผู้หญิงติดมาแต่คุณผู้หญิงอย่ายืนใกล้เขานะ คุณผู้หญิงเขาอยากได้แบบซูเปอร์ดูนะ โอเคซูเปอร์ปูไปแล้วต่อไปก็ธรรมดา อ๋อเห็นไหม ขอบใจไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร มีพีซ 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 อุ๊ ผมจะทำการ กำลังลงมาได้ไง อะ คือ เขามาติดอยู่บนมือผมนะ <laughs> เหนื่อยแล้วเล่นแป๊บเดียวก็เหนื่อยเองเหนื่อยเร็วมากเลยเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผม blackfrisk ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วจ้าบ๊ายบายเจอกันชาติหน้า See you later.